กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูรุ กราบคารวะพี่น้องทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องและจิตอาสาทุกท่านครับ วันนี้ผมชื่อจริงชื่อเด็กชายนอทานลาเวอร์ชื่อเล่นชื่อน้องนัวชื่อทางธรรมชื่อเรือร้อยธรรม จะมาส่งการบ้านเรื่องกิเลสมัน ไม่ อยากทำกับข้าวครับกิเลสมันบอกว่าไม่อยากทำจังเลยไม่อยากทำจังเลย ต้มจืดครับแล้วผมก็สมมันว่าเอง จะกินอย่างไงล่ะถ้าเองไม่อยากทำอ่ะ แล้วกิเลสมันก็บอกว่าก็ไปซื้อเอาสิก็ไปซื้อเอาสิแล้วผมก็สวนมันว่าเองไม่ได้ยินพี่ปุ๊พี่ถนอมเหรอ ทำงานไม่ได้ง่ายนะ แล้วกิเลสมันก็ยอมครับสาธุครับ สรุปก็ชนะครับแล้วก็ขอลุงวิวเก้นด้วยนะครับ
ค่ะอ๋อสรุปว่าชนะได้ทำอาหารด้วยใจเป็นสุขหรือเปล่าลูก
ทำอาหารแบบเบิกบาน
อ๋อแบบเบิกบานนะคะยินดีด้วยค่ะ